อาม่าวันหนึ่งขายประมาณกี่ตัวเนี่ย
ข้าววันธรรมดาเนี่ยสิบกว่าตัวใช่
ตรุษจีนในแต่ละปีเท่ากี่ตัวฮะอาม่า
ค่าสมัยก่อนเหรอพันกว่าตัว
พันกว่าตัว
เออพันเจ็ดพันแปด
วันเดียวเนี่ยนะ อือหือ เนื้ออร่อยมาก อย่างอย่างน้ำในหม้อนี้มากี่เดือนแล้วเนี่ย
โอ้โหถามว่ากี่ปีดีกว่า
ตอนนี้ผมอยู่ที่เยาวราชครับซอยนานาตรงนี้นะฮะย่านนี้มีแต่ของอร่อยแต่หนึ่งในตำนานความอร่อยนั่นก็คือเป็ดพะโล้กี่ปีแล้วครับ
อ๋อรุ่นเขามาถึงฉันแล้วก็รู้สึกแปดสิบกว่าปีแล้วค่ะ
คุณแม่ แปดสิบกว่าปี
เอออากงอ่ะอากงเข้ามาก็แปดสิบกว่าปีแล้ว
นี่รุ่นที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
รุ่นที่สี่
รุ่นที่สี่คุณผู้ชมสี่ขายเป็ดพะโล้มาตลอดเลย
จ้ะ ใช่ค่ะ
อาม่าวันหนึ่งขายประมาณกี่ตัวเนี่ย
ข้าววันธรรมดาเนี่ยสิบกว่าตัวใช่
ตรุษจีนในแต่ละปีเท่ากี่ตัวฮะอาม่า
ค่าสมัยก่อนเหรอพันกว่าตัว
พันกว่าตัว
เออพันเจ็ดพันแปด
วันเดียวเนี่ยนะแล้วอาม่าต้มยังไงอะ
ค่ะคือ หกเตา
ดูนี่มาดูนี่มาดูใกล้ๆดูเนื้อดิอาม่าไปแบบขุนเป็ดที่ไหนมาเป็ดหนึ่งตัวหนึ่งต้องประมาณน้ำหนักเท่าไหร่อาม่า
เกือบสามโลนะ
จริงเหรอฮะ อีกหนึ่งเมนูคิดได้ยังไงอ่ะเห็นเขาบอกเอาเป็ดไปรวน
ไปทอด
เอาไปทอดคิดยังไงมันเหลือเปล่าถามจริงอาม่า
อืมก็ ไม่ใช่เหลือเขาว่าสมัยก่อนละ
<laughs>
สมัยก่อนแฟนเขาจะไปเยี่ยมเพื่อนทีไร
ไหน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 ขอดูหน้าตาหน่อย
อยู่นี่ค่ะ
แต่ว่าที่สำคัญที่สุดคือเขามีชื่อเสียงจากการไม่มีภัตตาคารน่ะ
ใช่
มันแปลกใจไหมแปลกใจไหมคุณสา
ตอนแรกก็อยากเปิดร้านให้ให้แกนะ แต่ก็นั่งคิดกลัวเหนื่อยอ่ะ
เออ
ใช่เราต้องช่วยคุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็
อืม
หนึ่งแต่สิ่งที่มาทำออนไลน์ให้เขาคือ เขามีความสุข เขามีความสุขที่เขาได้ตื่นตอนเช้ามาต้มเป็ด
อ๋อ
แค่ตัวเดียวก็ตื่นมาตีสี่วิ่งมาต้มให้ลูกค้า คือค่ารถ
ต้มตัวเดียวก็เอา
เอาคือว่าเราไม่ให้เสียลูกค้าเนี่ยเวลาเราสั่งเขาสั่งปุ๊บเรามีให้แกแกจะมาสั่งเราบ่อยๆ
อ๋อ อืม อาม่ารู้อายุเป็ดได้ยังไงอ่ะ
ครับพูดถึงเราต้มแล้วเราเป็ดมันเนี่ยน่าจะอ่อนหรือแข็ง เวลาถ้าสุกแล้วน่องมันจะนุ่มเนื้อหนังจะนุ่มเราก็แปลว่าสุกแล้วเบาตัวเบาด้วยเราก็จะเอาขึ้นมา
อ๋อ นะฮะอ่ะที่อยู่ข้างหน้าคุณผู้ชมฮะอันเนี้ยจะบอกให้เลยว่าความพิเศษนะมันใส่อะไรบ้างได้
กุยพวย
อันเดี๋ยวเดี๋ยวช้าๆนี้
อ่า
อบเชย
อบเชย
เอ่อ ภาษาจีนกุยพวยเนี่ย ชงเจีย
ชงเจียนี่
เต็งเต็งเฮีย
เอาละยากแล้วครับติ๊ง
เต็งเฮีย
อืมอันนี้อะไร
อ่ะ ป้อยกากค่ะ
ปอยกากอันนี้รู้จัก
ค่ะนี่ก็ไอ้นั่นข้าวข้าวจีเน็กข้าวจีเน็ก
แปะ ลูกจัน
ลูกจานนี่นี่พริกไทยดำค่ะ
อ่ะ อ่า
นี่หล่อฮังกล้วย
หล่อหั่งกล้วย
อ่า นี่ก็ไอ้นั่นน้ำตาลกรวดแล้วก็รากผักชี
อันนี้ น้ำตาล ลากไป แล้วเนี่ย
นี่หญ้าหอม
หญ้าหอม
อืม
อ่ะอันนี้เป็นเคล็ดลับนะฮะถามนิดนึงหม้อใหญ่ๆที่เราเห็นเนี่ยมาเวลาต้ม ถ้าเต็มที่เลยได้เป็ดกี่ตัว
สิบสองตัว
แล้วที่สำคัญที่สุดเขาบอกอะไรนะน้ำต้ม อะไรถ่ายทอดชั่วอายุคนเลยเหรอ
ใช่ไม่เคยไม่เคยเททิ้ง
อธิบายหน่อยสิ จริงเหรอ
น้ำพะโล้นี่หม้อนี้ไม่เคยทิ้งนอกจากจะไม่ขายแล้วก็เลอะ เรียกใครมาเอาหรือก็เททิ้งจบ
สมบัติที่มีค่าที่สุดคือน้ำพะโล้ที่แกเก็บนะดีกว่าเก็บทองไหม
ดีกว่ามากเลยค่ะ
งั้นขอทองสิฮะ
ไม่มีทอง
<laughs> อือหือ เนื้ออร่อยมาก
ถ้าอยากจะกินเป็ดของฉันก็มาที่นี่ช่วยอุดหนุนแล้วกัน
อ่าไม่มีมีช่องทางในการติดต่อนะฮะก็สามารถส่งได้
<laughs> อ่า จ้าค่ะ อ่าลูกค้าเก่าๆที่อยู่เยาวราชเนี่ยเคยซื้อฉันเนี่ยเขามาและเห็นก็มาซื้อ
ลูกค้าเก่าๆไม่ต้องชวนหรอกแกมาอยู่แล้วลูกค้าใหม่ๆอ่ะเดี๋ยวมากันพลึบเลย ลูกค้าเก่าๆเขาลิ้มรสชาติและอร่อยจริงๆคุณผู้ชมอร่อยนะอร่อยจริงๆอร่อยมากต้องยืนยันครับว่าบางทีเป็ดเนี่ยเราหาอร่อยจัดๆยากมากเพราะฉะนั้นนะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะครับอีกหนึ่งในตำนานนะฮะเป็ดพะโล้ที่อร่อย
<laughs> เออ
ที่สุดที่หนึ่งในประเทศไทยอยู่ตรงนี้นี่เองนะ